Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอ้ เฮ ฮะโอ ก็ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยเด้อโบนัสไทม์ก็ คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมเด้อแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Candy นะCandy อะไรเนี่ยเบดี้อะไรเนี่ย ก็ อ่านไม่ออกนะ ก็ ไม่เคยเล่นด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็พกทุนมาแค่36 บาทนะ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาถึงก็เอาเลยเหรอ ไม่เคยเล่นด้วยนะอุ๊ยแล้วทำไมไม่มีบอกอะว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่เนี้ยน่าจะสปินอะสปินเลย เอ้ย4 ตัวนั่นนะเพื่อนๆ ก็เคมเชียก็ไม่รู้นะไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ก็อยากลองนะ ไม่รู้ว่ามันจะแตกง่ายแตกดีหรือเปล่านะ แต่กลุ่มโบนัสไทม์วันนี้มันก็มีบอกมานะว่าแตก กี่เปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆก็ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอเจ็บดาว เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนๆ แคนดี้ เฮ้ยเฮ้ย24 บาทวันนี้เมื่อกี้มันคือตัวอะไรวะ เอ้ยมันนี่มันตัวอะไร ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาแล้วเรียกสัก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพื่อนๆเร็วๆนี้ผมจะมีการไลฟ์ TikTok เด้อ ก็ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเพื่อนๆก็ จะได้อยากมีคนดูเยอะอะไรหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยมีหรือเปล่าล่ะเฮ้ย ก็ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกัน ด้วยแล้วกันเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วนะ เฮ้ย เอ้ยเหี้ยมันก็ มันก็เหี้ยเดี๋ยวแบบ โอ้ย ง่วงนอนนะเหมือน มาหน่อยไหม มาหน่อยไหมอ่ะสวยงาม1 บาทโอ้ ยังไงแล้วดอกนี้โอ้โห2 บาทเองเฮ้ย สวยงาม สวยงาม อะไรต่อโอ้โหสวยงามพระราม8อันนี้มันคือจารวดหรือเปล่าน้อนนี่ไงแตกแล้ว นี่ไงแตกแล้ว อุ้ยสวยงามละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย combo โหดอยู่ combo โหดอยู่ขนาดเป็นหนึ่งอันนี้ได้มา5 บาทนะเพื่อน ก่อนเธอจะไป ขอ เธออีกครั้ง สวยงามสวยงามแล้วดอกนี้ฟรีจะเป็นจะเขาหรือเปล่าเนาะเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสุดติ่งว่ะ สุดติ่งว่ะเงียบๆขนาดนี้สุดติ่งจริงสุดติ่งจริงยังไงต่อ เพื่อนโอ้ง่วงนอนนะ สวยงามโอ้โหไอ้เหี้ย ก่อนเธอจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเงียบจังเลยโอ๊ยโอ๊ยบึ้ม สุดติงสุดติงแล้วดอกนี้เอ้ยจารวดมาอีกแล้วจารวดมาอีกแล้วจ้าจึ๊บโอ้โห สวยงามอุ้ย combo ได้อยู่นะเพื่อนแต่มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ได้มาแค่10-20 บาทเองประมาณนี้ สวยงามแล้วดอกนี้4 บาทมาแล้วจ้ามันมาแล้วจะบึ้มต่อไหมบึ้มต่อไหมแล้วบึ้มบึ้ม เฮ้ยบึ้มหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยบึ้ม โอ้โหสุดติ่งสุดติ่งโอ้ combo อย่างนี้ combo อย่างนี้แต่ว่ามันแจกน้อยจังเลย combo โหดแต่แจกน้อยนะเพื่อน โอ้โหดอกนี้ โอ้23 บาท โอ้ยมาแล้วมันมา60 กว่าบาทแล้ว ไม่อยากจะโม้มาก ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกัน ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำดูแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเป็นเด็ดขาดดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะแต่ดอกนี้ เย็ดเค ดอกนี้มัน combo มา combo 2 ต่อ 2ยังไงแล้วดอกนี้คูณ2เข้าไปอีกเฮ้ย14 บาทแล้วมาจ้ามาจ้ามาจึกมาจึกมาจักโอ้ย สวยงามเอ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์นะเพื่อนพลาด เฮ้ยโอ้โหเย็ดเคคูณ2อีกแล้ว combo อย่างงี้แม่งสุดติ่งเหมือนเพื่อนเอ้ยสุดติ่งจริงโอ้ยเฮียมึงจะลงให้กูไหมเนี่ยเหลืออีก2ตัวโอ้ยอีก2ตัวมีลุ้นนะเนี่ยมีลุ้นนะเนี่ยยังไงต่อยังไงต่อเหรอเฮ้ยสวยงามพระราม8ยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้โห เฮ้ย combo อย่างงี้เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยอ่ะ combo อย่างเงี้ย ได้มาเท่าไหร่แล้วดอกนี้64 บาทนะ combo อย่างงี้คือแบบสุดติ่งอ่ะโอ้โหเย็ดเคขึ้นมา100 กว่าบาทแล้วนะ เราขอขึ้น bet เลยละกันเพื่อนๆ bet อะไรไป3แล้วกัน bet 3สัก10หมุนป่ะ bet 3สัก10หมุนไปน้องๆน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆ สวยงามพระราม8ยังไงต่อเหรอเฮ้ยยังไงต่อเหรอเฮ้ยโอ้โหมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้า ขึ้น bet ทีแตกอย่างนี้มันเกินปุยมุ้ยมัน combo อย่างเงี้ย combo อย่างงี้มัน combo มือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคูณ2เข้ามาแล้วจ้ายังไงต่อแล้วดอกนี้ตุ่มตุ่มตุ่มโอ้โหมาแล้วจ้า51 บาทโอ้โห เฮ้ยดอกนี้ได้มา63 บาทนะ อีได้อยู่ได้เลยเลยได้เลยเลยเลยเพื่อน สวยงาม โอ้ย3ตัว3ไอ้อันนี้มันคือน่าจะเป็นเหมือนวายนะเพื่อนคูณ2เข้ามาดิจ๊ะโอ้โหเต็มหน้ากระดานไปสิแล้วดอกนี้แล้วดอกนี้ยังไงต่อละโห แต่อย่างนี้แต่อย่างนี้โอ้โห combo เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยแล้วดอกนี้ยังไงต่อละเฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเฮียแล้วดอกนี้ ได้มา83 บาทนั้นเพื่อน ได้อยู่ขึ้นมา200กว่าบาทแล้ว ขึ้น bet ทีแม่งขึ้นตามเลยนะ เกินปุยมุ้ยอะแต่อย่างเงี้ยเกินปุยมุ้ยเกินไปหรือเปล่าสวยงามยังไงต่อเหรอเฮ้ยแล้วดอกนี้ไอ้เหี้ยไอ้มันน่าจะเหมือนวายนะเพื่อน เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบนะแบบว่าประมาณนั้นแหละ นี่ก็เหมือนอาจจะใช่นะเหมือนพวกวายอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย combo คูณ2เข้ามาดิจ๊ะ โอ้โหนึกว่า combo คูณ2ไอ้สัสเนี่ยอย่างเงี้ยคูณ2เพื่อนยังไงต่อแล้วดอกนี้ สวยงามแต่อย่างงี้เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยคูณ2คูณ2เต็มหน้ากระดานจ้าเพื่อนๆเฮ้ยมัน combo ดีจริงๆนะเพื่อนเพื่อน โหเวลากลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยนะผมก็ตามกลุ่มโบนัสไทม์มานะเกมเนี้ย ไม่เคยเล่นด้วยแล้วก็อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่าผมแค่รอเวลาโบนัสไทม์นะก็ตามพวกเขามาแหละได้มา60 บาทเฮ้ย combo โหดจัดเลยนะเพื่อน สวยอุ้ย ก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ก็มันจะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้โอ้โหแล้วดอกนี้ ยิงลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ มีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นนะเพื่อน ก็ใครที่เข้ามาดูผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อน โอ้โหแต่มัน combo โหดจริงเกมเนี้ย combo โหดจังวะเพื่อน combo ได้อยู่นะ โอ้โหดอกนี้ได้มา84 บาทนั้นเพื่อนโอ้โหแม่งสตรีนะโอ้โหขึ้นมา300กว่าบาทแล้วเพื่อนยังไงต่อละดอกนี้เอ้ย โอ้โห หมดหวังเลย หมดหวัง แต่ที่ผมเล่นมานี่ free spin ยังไม่เข้าเลยนะเพื่อน free spin ยังไม่เข้าเลยนะ สวยงาม สวยงาม มานี่ดอกนี้มาต่อหรือเปล่า ได้มา300กว่าบาทแล้วนะเอาทุนมาแค่30กว่าบาทนะเพื่อน ก็ของดีบอกต่อนะเพื่อนเอ้ยโอ้โห เฮ้ยเอ้ยหยุด ไอหมี หยุด ไอหมีไอหมี หยุด ไม่มา ไม่มีไอชิบ้าเอ้ยนี่ โอ้3ตัวจ้า3ตัวเพื่อนๆเอ้ย โอ้ยเขา free spin เฉยเลยมา เพื่อนมามีกำลังใจแล้วไอ้เหี้ยบ่นว่าไม่บอกบ่นว่า บอกว่า เล่นมาไม่เคยได้ spin เลยนะเกมนี้แม่งอยู่ๆแม่งเข้าอ่ะเพื่อน ก็ได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่เลย สวยงามดอกนี้ สวยเข้าไปอีกยังไงต่อละคูณ2เข้ามาเลยจ้าคูณ3เอ้ยคูณ2เอ้ยมันยังคูณ2อยู่เลยเหรออุ้ย แต่เขาฟรีนี้ได้มา40กว่าบาทแล้วนะ อุ้ย มาดิจ้าก็มาดิจ้าเด็กน้อยโอ้โห14 บาทแล้วจ้า สวยงามยังไงต่ออุ้ยดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ยังไงล่ะเฮ้ยคูณ10เข้ามาแล้วจ้าแล้วดอกนี้ เพื่อนๆ280กว่าบาทหุยขึ้นมา300กว่าแล้วเพื่อนๆจะ400แล้วว่ะเฮ้ยเย็ดเค ยังไงต่อละ400เข้ามาแล้วจ้าโอ้ free spin ฟรีในฟรีเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยฟรีในฟรีเอ้ยโอ้โห ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ละจ๊ะ373 บาทนะ โอ้ยฟรีในฟรีเหรอจ้าฟรีในฟรีนะจ๊ะ สุดยอดไปเลยลูกพี่สุดยอดไปเลยลูกพี่โอ้โห ก็คือแบบตามกลุ่มมูลธรรมมานะเพื่อน บึ้ม โอ้โห เยี่ย440แล้วจะ500หรือเปล่าฟรีในฟรีเหลืออีก10 เม็ด10หมุนนะเพื่อนๆสวยงามคูณ2เข้ามาแล้วจ้ะยังไงต่อละจ๊ะ500แล้วมันต้อง500แล้วแหละเมื่อเหลืออีก8 ลูก8หมุน8หมุนนะมันต้อง500แล้วแหละจังหวะเนี้ย500หรือเปล่าเหลือ28 บาทยังไงแล้วดอกนี้โอ้โหจะ500เลยจ้ะยังไงจ๊ะ bet 3นะเนี่ยฮัลโหล bet 3เนี่ยตอนนี้กูได้มา800กว่าบาทแล้วนะ เหี้ยทุนมาแค่30กว่าบาทนะเพื่อน ยัดเคเหลืออีก6หมุน500แน่นอนดอกนี้แหละ500มาแล้วจ้ะยังไงต่อละจ๊ะโอ้โหคอมโบโหดนะ แตกแบบนี้เกินปุยมุ้ย แตกแบบนี้เกินปุยมุ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินปุยมุ้ยอ่ะมันเกินปุยมุ้ยมันเกินไปไหมเฮ้ย สุดติ่งนะเพื่อนๆเกมอะไรกล้าไม่รู้ ไอ้เหี้ยไอ้แคนดี้สุดโอ้โหไหลทิ้งสุดยอดแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่525 บาทนะเพื่อนโอ้โห เข้าฟรีนี้ bet 3นะ เข้าเองด้วย2รอบฟรีในฟรีนะเพื่อน ก็ ขอขึ้น bet เป็น bet 6แล้วกันเพื่อนๆสัก30หมุนนะ ไปสิจ้าไปสิจ้ายังไงต่อจ้า ฮู้ฮู้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆเร็วๆนี้ผมจะมีการไลฟ์สดนะโอ้โหคูณ2เข้ามาอีกจ้าโอ้ยแล้วดอกนี้ได้มา130กว่าบาทนะโอ้โหมาเลยจ้าโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วดอกนี้ ยังไงโอ้โหดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เหรอเฮ้ย155 บาทนะเกมอะไรครับเนี่ยอุ้ยขึ้นมาหลักพันเลยนะเพื่อนเอ้ย ขึ้นมาหลักพันเลยเด้อ สวยงามสวยงามแล้วดอกนี้ สวยยังไงต่อล่ะ แล้วดอกนี้10 บาทเข้ามาแล้วจ้ะ bet 6นะจ๊ะน้องๆน้องๆ bet 6นะจ๊ะเกมอะไรไม่รู้ไม่เคยเล่นด้วยเด้อ สุดติ่งกระดิ่งแมวไม่เล่าสวยงามมาล่ามแปด ยังไงต่อแล้วดอกนี้18 บาทมาแล้วจ้า24 บาทยังไงต่อ26 บาทมาแล้ว30 บาทมาแล้วจ้าโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มา30 บาทเองนะ โอ้โหสุดติ่งจริงๆเกมอะไรไม่รู้ แตกแบบนี้เกินปุยมุ้ย จิบน้ำมันชื่นใจจริงๆเพื่อนเอ้ย ก็มาสิจ๊ะ เปิดเทอร์โบหน่อยละกันเพื่อนๆเอาไหมเปิดเทอร์โบไปหน่อยละกัน สวยสวยยังไงละดอกนี้ เฮ้ยเฮ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะอีโออาโออีโอ้โห มาแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้าแล้วดอกนี้ได้มา10 บาทอีกแล้ว10 บาทอีกแล้วหวานหวานหมูหมูเลยแล้วดอกนี้โอ้โหเอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจนึกว่าเข้าฟรีนึกว่าเข้าฟรีนั้นเพื่อนเอ้ย เอ้ยโอ้ย ไม่โลภไม่ได้นะเพื่อนเอ้ยไม่โลภไม่ได้นะ มาขอสัก10หมุนไปก่อนเพื่อนๆมา10หมุนไปก่อนเด้อ โอ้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 ยเย็ดเคแล้วดอกนี้ได้มาโอ้โห200เพื่อน โอ้โห200กว่าบาทยังไงแล้วดอกนี้คูณ2เข้ามาอีกนี่ไอ้2ตัวนี้ไอ้2ตัวนี้มันคูณ2เข้ามาอีกโอ้โหกูว่าดอกนี้มี500เอาไหมอุ้ยอุ้ยมาอีกเลยจ้าอุ้ยกูว่าคูณเยอะดอกนี้คูณเยอะแล้วไงละดอกนี้30 บาทเองยังไงต่อไอ้2ตัวนี้ยังไงต่อเหรอเฮ้ยยังไงต่อเหรอเฮ้ยเฮ้ยยะเอ้ยโอ้โหมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้าแล้วดอกนี้9 บาทแล้วจ้าโอ้โหได้มา300กว่าบาทแล้วเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยได้มา300กว่าบาทแล้วเฮ้ยสวยแล้วดอกนี้ได้มา36 บาทนะ เย็ดเก้คอมโบอย่างนี้โหดจัดประหลัดบอกนะเกินปุยมุ้ยอ่ะมันเกินไปหรือเปล่า โอ้โหแล้วดอกนี้ได้มา371ได้74 บาทนะเพื่อนกำไรตอนนี้มา1,200แล้ว กำไรตอนนี้มา1,200เลยเด้อเพื่อนเอ้ย โอ้โห มัน combo อย่างนี้มัน combo อย่างนี้แปลว่าตอนนี้มันกำลังแตกดีเพื่อนๆมันกำลังแตกแน่นอนโอ้โหเฮ้ยแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เลยเฮ้ยโอ้โห สุดติ่งสุดติ่งเกินไปมือเพื่อนเพื่อนเกินไปรูโบเกินไปรูโบ โอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาเหรอจ้า349 บาทตอนนี้มันกำลังขึ้นแน่นอนขอสัก bet 50แล้วกันไม่โลภไม่ได้นะเพื่อนขอปั้นเองแล้วปิดเทอร์โบด้วยนะเพื่อนเอ้ย เฮ้ย combo อย่างนี้เกินปุยมุ้ยแตกอย่างนี้เกินปุยมุ้ย แตกอย่างนี้เกินปุยมุ้ยหรือเปล่าโอ้ยเหลือ1,200แล้ว1,200แล้วยังไงต่อเอาทุนมาแค่36 บาทนะเพื่อนๆเอ้ย36หรือ37วันเพื่อนจำไม่ได้38หรือเปล่า ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปอยู่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเด้อถ้าเกิด คนติดตามถึง500เมื่อไหร่ผมก็จะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมก็จะ แจกสูตรให้ใหม่แล้วก็ แจกไอ้นี่ด้วยนะเพื่อนแจกยูส ยูละ50 บาทนะ ก็โอเคแล้วกันเพื่อนเอ้ยแต่ตอนนี้มันอะไรครับเนี้ยขอสัก10 ตาไปถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นผมจะพอแล้วนะไอ้เหี้ยมันเกินไปหรือเปล่ามันเกินไปหรือเปล่า มันเกินไปหรือเปล่า มันเกินไปมั้ย สวยงามแล้วดอกนี้มาเลยจ้าโอ้ยมาแล้ว37ผมขออีกสักอีกเดี๋ยวอีก4 หมุนผมเลิกนะเพื่อนแต่อย่างนี้เกินปุยมุ้ยสวยมันกลับมาแล้วจ้าเพื่อนเมื่อกี้ทำไมมันเงียบจังเลยเฮ้ยแต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วดอกนี้170 บาท โหมาแล้วจ้าอุ้ยขึ้นมา400เพื่อนเพื่อนอุ้ยอุ้ยกูขอกำไรแบบเมื่อกี้คืนได้ไหมอ่ะกูขอคืนได้ไหมโอ้โหมาเลยจ้าหมูกระทะต้องเข้าแล้วดอกนี้120 บาทยังไงต่อละจ้า ผมโอ้ยคูณ2เลยจ้า คูณโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มา200อุ้ยจะพันแล้วเพื่อนโอ้ combo อย่างงี้ combo แต่อย่างงี้เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยแต่อย่างงี้ โอ้ย ดอกเดียว combo โหจัดเพื่อนๆได้มา1,120 บาทอุ้ย เกินไปนะ เดี๋ยวสัก4 หมุนนี้ผมเลิกเลยไหมเพื่อนๆผมเลิกเลยไหมเพื่อนๆสี่หมุนเนี้ย มายังไง สวยงามดอกนี้95 บาทยังไงมาแล้วจ้า ดอกนี้มาเลยอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอ้หวังเอ้ยยังไงต่อแล้วดอกนี้สวยงามโอ้โหคอมโบคูณ2เลยจ้า อ๋อแล้วดอกนี้ได้มา200 บาทยังไงอุ้ยดอกนี้ โอ้ยเพื่อนเอ้ากูนึกว่าหลักหมื่นเมื่อกี้ อ๋อกูเห็นไป200เฉยโอ้ยกูนึกว่า20,000ไอ้กูตกใจหมดดอกนี้ได้มา750 บาทเองมาอีกแล้ว1,500เลยจ้าเพื่อนๆโอ้โหคูณ2เข้ามาอีกยังไงต่อแล้วดอกนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงเพื่อนๆเอ้ยโอ้โหมาอีกเลยจ้า2,400แล้วยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้โห combo อย่างนี้ combo อย่างนี้อีกแล้วมันมาอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ยมันมาอีกแล้วจ้าโอ้โห เกมมีอะไรกับเนี้ยแคนดี้นะโอ้แล้วดอกนี้คูณ2โอ้710 บาทเพื่อนๆเอ้ยยังไงต่อแล้วดอกนี้สวยงามพระราม8ยังไง3,400แล้วยังไงจะ5,000หรือเปล่าจะ5,000หรือเปล่าอีกเสืออีก300นะโอ้โหยังไงต่อ50 บาทมาแล้วจ้ายังไงดอกนี้60 บาทจะ5,000หรือเปล่าคูณ2เขาอีกแล้วจ้าแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่705 บาทเพื่อนๆ5,600แล้ว เกินไปไหมอ่ะมันเกินปุยมุ้ยโอ้โห combo อย่างนี้แตกอย่างนี้เกินปุยหรือเปล่าเกินปุยมุ้ยโอ้ย ดอกนี้จริงเลยโอ้เกือบ ครึ่งหมื่นเลยนะเพื่อนเอ้ยครึ่งหมื่นเลยนะโอ้โห จะ5,000หรือเปล่า combo ดอกเดียวโอ้โห ไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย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 โอ้สุดติ่งกระดิ่งแมวจริง โอ้โห ได้มา 4,797 บาทเพื่อน combo อย่างนี้แตกอย่างนี้เกินไปมุ้ยเกินปุยมุ้ย แตกอย่างนี้เกินปุยมุ้ย โอ้โห เพื่อนผมก็ พอดีกว่านะได้กำไรมาขนาดนี้แล้วก็ ใครที่ชมคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนๆก็ ใครที่สนใจก็กลุ่มโบนัสไทม์ตามผมมาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะกลุ่มโบนัสไทม์มันก็จะมีบอกการบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเนะเฮ้ยก็เร็วๆนี้ผมจะมีการไลฟ์สดละกันเพื่อนก็ขอฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะได้กำไรมา 6,019 บาทนะวันนี้ เอาทุนมาแค่30กว่าบาทสวยงามพระราม 8 combo เหาะ คือแบบว่ามันแตกดอกเดียวอ่ะเกินปุยมุ้ยไปแล้วบ๊ายบาย แม่ <laughs> โอ้โห